สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ในสวนอ้อยของผมนะครับ ก็ มันมีอ้อยสองกอฮะที่ เป็นอ่า ผมไม่รู้ว่ามันจริงๆมันเป็นอ้อยพันธุ์อะไรนะ แต่ว่าที่ภาคกลางเขาเรียกว่าเขาเขาเรียกว่าอ้อยสิงคโปร์ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเขาถึงเรียกว่าอ้อยสิงคโปร์ เพราะว่าสิงคโปร์ที่ผมรู้จักก็คือมันจะมีสิงคโปร์โบราณ ใช่ไหมฮะอ้อยสำลี อ้อยสิงคโปร์โบราณเป็นอ้อย คั้นน้ำก็ดีคั้นน้ำก็อร่อยแล้วก็ชานิ่ม อันนั้นเป็นอ้อยสิงคโปร์โบราณที่เรารู้ที่ผมรู้จักที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีแต่ว่า คนภาคกลางอะครับคนภาคกลาง แถบกลางๆเลยอะเขา เขาเรียกอ้อยพันธุ์เนี้ยเนี่ยอันเนี้ยว่าสิงคโปร์ ส่วนสิงคโปร์โบราณก็เป็นสิงคโปร์โบราณนะครับ ส่วนนั้นเนี่ย ก็บางคนก็เรียกสิงคโปร์ เนี่ย เนี่ยผมก็เลยเออ ลองเอามาปลูกดูลอง จาก ท่อนพันธุ์จากภาคกลางอะไรนะครับ เนี่ยก็ปีกว่า ไม่ใช่ปีกว่าเด้ปลูกปีที่แล้วโทษทีปลูกปีที่แล้วนะฮะก็กอก็ใหญ่ลำก็ ป้องก็ไม่ได้ยาวมากนะแต่ว่ามันดกนะลำมันดกอยู่กอแต่กอดีมากเลยเนี่ยปลูกไว้สองกอ สองท่อนนะครับ ไม่ใช่สองท่อนเลยสองต้น ตอนนั้นมันเป็นท่อนมั้งมันมามันมีมันเป็นท่อน ซื้อพันธุ์แล้วก็มีพันธุ์นี้ติดมาให้ด้วยก็ เอามาปลูกดูนะครับมันก็ เนี่ยแต่กออย่างที่เห็น ความสมบูรณ์แต่มองไกลๆมันก็คล้ายๆอ้อยสีสำโรงแต่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ เป็นอ้อยสิงคโปร์ผมก็ไม่ ผมไม่ได้ถามว่าทำไมเขาถึงเรียกสิงคโปร์ แต่รสชาติน้ำก็ไม่ได้หวานสูงนะครับเป็นหวาน ไม่หวานสูงนะก็กลมกล่อม นะครับคั้นน้ำนะครับคั้นน้ำเป็นอ้อยคั้นน้ำ เพื่อนๆถ้าใคร รู้จักอ้อยพันธุ์นี้ แบบชื่อแบบเป็นทางการจริงๆอ่ะมันหรือหรือแบบว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงอ่ะ แนะนำผมหน่อยนะครับแต่ถามว่ารสชาติมันก็ดีไหมมันก็ดีนะมันก็ดีมันไม่หวานสูงมากนะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำของพี่คนหนึ่งที่อยู่ร้อยเอ็ด แกก็ปลูกไว้เหมือนกันแกมีเยอะเลยอ้อยนี่แหละอ้อยสิงคโปร์นี่แหละ นะครับ อันนี้เรียกเรียกตามเขาเรียกนะเรียกตามเขาเรียกนะครับคนละพันธุ์กับสิงคโปร์โบราณนะครับไม่ใช่นะฮะถ้าสิงคโปร์โบราณจะเป็น อันนั้นจะลำใหญ่ลำเหลือง อ่าเปลือกไม่หนาแล้วก็ชานิ่มอันนั้นเป็นอ้อยสำลีนะครับ วันนี้เป็นอ้อยสิงคโปร์เฉยๆ <laughs> ก็เรียกตามเขานะครับ ไม่มี ไอ ใบรับรองอะไรนะฮะ เนี่ยผมก็มีอยู่สองกอนะฮะที่สวนผม กอกอนู้นกอนู้นกับกอนี้ อ้อยคั้นน้ำสิงคโปร์ว่าอย่างนั้นนะเขาว่าอย่างนั้น สูงครับสูงก็ รากฐานก็ดีนะครับรากฐานก็ดีไม่ล้ม เนี่ยไม่ล้มรากฐานแน่นดีอยู่ ถ้าเป็นสุพรรณ ก็อาจจะมีแบบ โครงเคลงแล้วแหละนะแต่ตอนนี้มัน ตอนนี้ก็อ้อยอันนี้มันยังไม่โครงเคลงก็ แสงรากฐานมันแน่นดีอยู่นะครับ ก็สูงยาวอยู่ นะครับ อ้อยสิงคโปร์นะครับ ลอง ถ้าใครมีมีหรือรู้จักก็แนะนำผมหน่อยนะครับ ว่า ชื่อจริงๆเป็นอ้อยอะไรนะฮะ แต่มันเป็นอ้อยคั้นน้ำที่คน คนแถวภาคกลางเขาเรียกว่าอ้อยสิงคโปร์ นะครับซึ่งก็ถามเขาแล้วว่า เอามันมันใช่สิงคโปร์โบราณไหมไม่ไม่ไม่สิงคโปร์โบราณต่างหาก อันนี้มันสิงคโปร์เฉยๆว่าอย่างนั้น โอเคนะครับก็แนะนำ อ้อยในสวน แปลกๆประมาณนี้นะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ ดีครับ